อ่ะครับสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ทางบ้าน
พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางของคนนอนป่าพี่น้องคนนอนป่าหลายคนหลายคนก็ถามหาหลายๆครับพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้มาหยอดเส้นโค้งสุดท้ายพี่น้อง FC ถ่ายเป็นถ่ายเลยพี่น้อง ถ่ายสุดปัดเลยล่ะพี่น้อง FC มาเฮ้ย พี่น้อง FC มื้อนี้พอดีเพิ่นมาแวะร้านค้าพี่น้องก็เลยสิได้เว้าได้จากับคนนอนป่าบางว่ารูปแบบแนวทางงวดนี้ เพิ่นเป็นจังไดเพิ่นได้ตัวใดมาซั่นเด้ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ เดินดีมาตลอดบ่ทันหลุดจักงวดพี่น้อง บ่ทันหลุดจักงวด มีงวดที่ผ่านมาก็สะดุดแหน่จักหน่อยก็เป็นธรรมดาแหละครับพี่น้องรูปแบบแนวทางเนาะ ก็ งวดที่ผ่านมาก็เอาง่ายๆว่าเข้ามาก็บ่แม่นน้อยๆงวดละ10งวดละเพิ่งจะหลุดงวดที่ผ่านมา แต่ว่างวดนี้ก็ได้ยินว่าฝันดีตั้งแต่ตอนงวดเลยครับพี่น้อง FC ทุกท่านพอดีเรามาซื้อของพี่น้องก็เลยสิได้เว้าได้จากัน อ่ะสวัสดีคนนอนป่าครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
โอ้ FC ถามหาหลายๆ เออ ไปหาเจ้าป่าอยู่หั่นที่เจ้า
เออ
ได้ไปพระ ที่ว่าฝันเห็นนั่น
จะว่าให้บอกไปเอาลูกแก้วเดี๋ยว
เออ
ยังบ่ได้นั่น
ที่เพิ่นบอกไปเอาพระ
บอกไปเอาอันลูกแก้วบอกไปเอาอีกลูกนึง
โอ้ไปเอาลูกแก้ว
ครับ
อืม
กับทอง
ก็ทองคำ
เออ
เออ อยู่ในน้ำอ่ะเนาะ
อืม บ่กล้าไปเอาย่านนั้นเป็นตัวตายตัวแทน
แม่น ฮะ
ย่านเป็นตัวตายตัวแทนเลยบ่กล้าไปเอา
โอ้ย่านแต่ว่าอันเขาเอาของขึ้นมาล่ะเพิ่นจะเอาเข้าไปจริงๆเนาะ
เออ เออไปแทนไปเฝ้าแทนนี่คือ
มันบ่แม่นแน่นั่นเด้พี่น้อง FC มันเป็นของที่ว่า ของอันตรายในจังหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ของเสี่ยงในจังหน่อย เอาฟันไป
ปัแต่ว่าไก่ตีกัน
ฮะ
ไก่ตีกัน
ใจดีกัน
กับไก่ตาย
ใช่ใจ
อืม
คนนอนป่าพี่น้อง โค้งสุดท้ายเลยโค้งเป็นโค้งเลยพี่น้อง FC ฝันว่าไก่ตีกัน
แม่นครับ
แล้วฝันว่าไก่ตาย
แม่นครับ
ตีมาเป็นอะไรวะเนี่ย
ตีเป็น90กับ92
90พี่น้อง 92
แม่นครับ
ตัวนี้ฝันได้ต้องหวดด้วยเนาะ
แม่นครับ
มันจะมาบอกสู่ขอตั้งบนนี้เนาะ
แม่นแม่นมาฝันใหม่ว่ามันไก่มันตายเลย
โอ้กลับหัวน้ำเนี่ยพี่น้องกลับหัวน้ำเนี่ย
ไม่ได้ฝันว่ามันตาย
เออ
ขึ้นแล้วว่ามันตีกันคืนที่สองว่ามันตาย
คืนที่สองว่ามันตาย
แม่น
คือแรกนะว่ามันตีกัน
แม่น
ตีกันในฝันกับ
ตีกันอยู่ในฝัน
เออ
กับไก่คืนที่สองฝันว่ามันตาย
เออ เก้าตาย90ไก่ตาย90เนี่ยเนาะ
แม่นครับ
มี90 92 60 62กลับมาให้พี่น้อง FC ทุกท่านครับ รูปแบบแนวทางของคนนอนป่า มีฝ่ายยังอีกบ่
แล้วครับ
มีตัวใดอีกบ่
ก็ คิดว่าเก้ามาแน่นอนครับมักสองตัวนี่มัก90กับ92สองตัวที่มัก
ตัวอื่นสิดังไม่ได้ใส่ไงอะ
กระสร้าง
ไม่สน
ไม่สน
<laughs> แม่นเป็นแม่นอีหลีเลยพี่น้อง FC เขาถามหาหลายหลายพี่น้อง FC มื้อนี้พอดีเวลาหน่อยเพิ่นก็มาซื้อของพอดีกันเลยสิได้เว้าได้จากันเนาะเนาะแง่ๆไปซั่นล่ะพี่น้อง FC เนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะหาโชคหาหมาน รูปแบบแนวทางคนนอนป่าครับพี่น้อง FC 2ตัวโคโล90กับ92อ่ะขอบคุณคนนอนป่าครับพี่น้อง FC ครับ
ครับผมครับ
อ่ะพี่น้อง FC ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่าน รูปแบบแนวทางของคนนอนป่าพี่น้อง มาใส่โค้งสุดท้าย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 สุดโค้งอีหลีรูปแบบแนวทางของคนนอนป่า ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน90 92 2ตัวโคโลครับพี่น้อง FC พอดีเพิ่นมาซื้อของอยู่ร้าน ก็เลยได้เว้าได้จากันกับเพิ่นครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพราะว่าหาตัวเรามานี่ก็หลายมื้อแล้วพี่น้อง FC เพราะว่า เพิ่น ไปหาปลาบัดนี้บ่อยู่กับหม่องนะพี่น้องโทรหากับบ่ค่อยสัญญาณกับบ่ค่อยดีปานใด ก็เลยมาได้ย่อใส่โค้งสุดท้ายจ้างถาฟังเลขฝันเรานำพี่น้อง FC เพราะว่าเราเป็นคน ฝันแม่นช่วงท้ายๆจังซี่นะพี่น้อง FC รูปแบบแนวทาง2ตัวด้วยพี่น้องเด้อจะเป็น90กับ92และ60และ62พี่น้อง FC แอดเองกลับหัวไปให้พี่น้อง FC หาโชคหาหมัน ฝากไว้เป็นแนวทาง วันนี้เพื่อมีโชคครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของคนนอนป่า FC หลายคนหลายคนถามหาอยู่พี่น้อง FC เนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่น้ำ FC มักรูปแบบแนวทางน้ำคนนอนป่าพี่น้องกลับไปพิจารณาเอา หาโชคหาหมานครับพี่น้อง FC ครับ